ถ้าตัวเราเป็นหัวหน้าเนาะแล้วให้ลูกทีม ทำ present ให้เรา เราควรจะอธิบายลูกทีมยังไงบ้างนอกจากบอกว่าทำขึ้นไป2ขั้นแล้วมีอย่างอื่นไหมคะ
そうですね。僕が部下にプレゼン資料をお願いするときっていうのは、とりあえず何を自分が言いたいか、伝えたいかっていう、まあ、とてもそのコアになる部分っていうのをまず伝えるんですよね。で、
อืม
ある程度こういうふうに作ってくれっていうのを伝えたら、だいたい30分ぐらいでどういう構成にするかっていうのを一回持ってきてもらうようにする。だから、完璧に仕上げない、仕上げさせない。もうドラフトを持ってきてくださいと。で、その時に修正するっていう、なるべく早いタイミングで修正するように僕はしてますね。部下ってすごいいいもの作ろうと思って時間かけすぎちゃうと、もう全然違うもの作ってたりとか、無駄なことやってたりするので、なるべく早いタイミングで僕が作ってほしいスライドと、まあ、乖離がないか、齟齬がないかっていうのを確認するようにしてます。
ก็อาจารย์แนะนำว่าอย่างแรกคือเราควรจะบอกสมมติในกรณีที่เราให้ลูกทีมทำนะครับจะบอกลูกทีมว่า
ค่ะ
ให้คิดก่อนว่า ตัวเขาเองอ่ะอยากจะสื่อสารอะไรอะไรคือคอ
อืมอืม
ของเนื้อหาที่เขาอยากจะสื่อสารออกมาอันนี้ประการแรกนะครับอีกประการนึงก็คืออยากจะ
อืม
แนะนำว่าไม่ควรจะให้เขาไปทำจนเสร็จเลยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยลูกทีมอาจจะมีความเขาเรียกว่าแน่นอนว่าจะทำนานใช้เวลานานจนมาเรียบร้อยดีซึ่งตรงนี้มันอาจจะ
อืม
mislead กับ direction ที่เราต้องการอาจารย์เขาบอกว่าควรจะทำเป็น
อืม
draft ก่อน แล้วก็มาคุยกัน
อื ม
draft คร่าวๆสัก30นาทีแล้วมาคุยกันนะครับว่า เป็น direction เดียวกันหรือเปล่าเพื่อที่ว่าจะไม่ต้องเสียเวลาถ้าเกิดสมมุติทำออกไปแล้วมันคนละประเด็นเลยมันจะต้อง
อืม
เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ
อยากให้เล่าให้ฟังว่า ใน internal presentation หรือการ present เนี่ยทำไมถึงเซนเซถึงมีคำว่า distrust anxiety แล้วก็ trust relief อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
そうね。プレゼンしただけだと、相手は理解はするんだけど、納得しないわけよ。で、
อืม
書いてあることを読み上げられて、あ、この人はこういうことが言いたいんだってのはわかる。でもその時に、プレゼンをしただけだと、相手に対する不信感とか、その提案する内容に対する不安感っていうのはなくならないのね。で、この distrust と anxiety を、こうちゃんとね、信頼と安心を自分のものに勝ち取ろうと思ったら、プレゼンした後に質疑応答、Q&A をしっかりやることで、相手からの信頼を勝ち取って安心してもらうことができるわけ。だから、プレゼンをただ単に presentation しましたでは、相手の不安感っていうのは全然払拭できてないってことね。だからしっかりと聞かれたことに対して答える準備をしておくのが、実はプレゼンテーションでは一番大事。
ก็คืออาจารย์เขาบอกว่าเวลาเรา present นะครับ สิ่งที่เราทำตอนเรา present คือเราทำอธิบายข้อความให้กับคนฟังเขาเข้าใจ ก็คือคนฟังเขาจะเข้าใจว่าเราจะสื่ออะไร
อืม
แต่ว่าตรงจังหวะนั้นน่ะเขาอยากจะยังมีความเขาเรียกว่า
อืม
distrust หรือ anxiety อยู่ก็คือยังไม่เชื่อ
อืม อาใช่
ใจเข้าใจนะ แต่ยังไม่เชื่อใจ หรือเข้าใจนะกังวลใจ
อา
แต่นั้นนะครับ
อา
อาจารย์เขาบอกว่าเสริมต่อว่าเราต้องดึงความเชื่อใจกับความสบายใจให้ของคนฟังมาด้วย ซึ่งตรงนี้จะทำได้ผ่านทางการ Q&A ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาถามเรามาแล้วเราตอบได้ทุกคำถามเลยแบบ
อืม
โอ้ถามอะไรตอบได้หมดเลย ตรงเนี้ยมันจะเกิดความเชื่อใจ แล้วก็ความสบายใจื
อ ม
ในตัวเราเกิดขึ้นมา
そうそう。
อ๋อ
大体さ、こう自分よりも上の人が、こう、質問してきたときに自分が考えてないこと言われると頭が真っ白になって何を答えていいか分かんない人っていっぱいいると思うの。それで、僕ね、最近そのプレゼンテーションの準備をこうスライドきれいにする以上に何が聞かれるかなってのを考えるっていう方がもっと大事だよっていうのをお伝えしてるのね。で、聞かれたことに対して分かりません。そんなデータありません。知りません。だと、こいつダメだって思われるわけよ。 <laughs>
そうですねก็คืออาจารย์เขาเสริมว่า เวลา หลาย presentation หลายคนนะครับเขาจะโฟกัสกับตัวงานนำเสนอของเขาใช่ไหมอาจจะทำให้สวยทำให้ต่างๆแต่ตรงนี้ไม่โฟกัสไปว่าผู้ฟังอ่ะเขาจะเกิดคำถามอะไร
อืม อาใช่
หรือจะถามอะไรเรา
อืม
ซึ่งตรงนี้พอเขาถามมาจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยปัญหาที่พบก็คือ ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนไงพอไม่ได้เตรียมไว้ก่อนก็อาจจะ blank ก็คือไม่รู้จะตอบอะไรหรือตอบว่าไม่มีข้อมูลหรือว่าตอบไม่ได้อะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่แย่มากเลยเพราะว่ามันจะทำให้เขาไม่เชื่อใจเราเลยว่าไอ้คนนี้ไม่ได้ละอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องแนะนำว่าอาจารย์ก็เลยแนะนำว่า
อืม
ต้องคิดไว้ก่อนว่าผู้ฟังเขาจะถามอะไรแล้วเตรียมคำตอบให้กับคำถามของเขาตรงเนี้ยถือสร้างความเชื่อใจความสบายใจได้ครับ
อืม อืมอยากให้เซนเซเล่าเรื่องสไลด์นี้ให้ฟัง
これね、スマホで自分がプレゼンしたのを話してるやつを3回ぐらい撮る。こうスマホでね。で、ちゃんとお話ができてるかどうかとか、なんだろうね。きちっと話ができるかどうかっていうのを自分で録画してチェックするっていうのが上の方ね。
ก็คือในส่วน part แรก part สีเหลืองข้างบนนะครับอาจารย์แนะนำว่าให้เราเตรียมการ present ของเราด้วยการที่เราอาจจะอัด โดยการใช้มือถือก็ได้นะครับในการที่จะอัดไว้แล้วเราก็ฟัง
อืม อ๋อ
ประมาณ3ครั้งว่าเราสามารถพูดได้ในเนื้อหาที่เราต้องการหรือเปล่าพูดแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับมาฟังตัวเองทบทวน
อือๆๆ
ครับตรงนี้คือ
うん。
part ด้านบน
อืม
で、下の方は、さっき言った Q&A ね。だから、誰か別の人に自分のプレゼンを今度聞いてもらって、質問してもらう。で、何かね、こう、コメントちょうだいって言うと、すっごいダメ出しされるのよ。なんか、あれもダメ、これもダメ、これいけてない、こんなんできるわけないみたいなので、すごいネガティブなコメントしか来ないから、嫌になっちゃうのね。で、その人のこと嫌いになっちゃうから、質問だけしてっていう。これはどういう意味ですか？こういう時はどうするんですか？こういうのを、例えば同僚、コーワーカーとか、ちょっとした先輩とか、そういう人に聞いてもらうだけで、FAQ がどんどん出来上がっていくのね。想定できる質問が。それで準備ができていく。うん。で、こういうのを2、3回やると、いい準備ができますよってことね。
そうですครับก็คือแล้วในส่วน part ที่2คือ Q&A ก็คืออาจารย์ก็แนะนำว่าเราหาบุคคลที่3อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้อาจจะเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับในการที่ พอเขาฟังแล้วให้เขาถามเรากลับมาว่าเขามีคำถามอะไรนะครับคืออาจารย์เขาพูดว่า ตรงเนี้ย มันจะมีข้อควรระวังก็คือคอมเมนต์กับคำถามถ้าเกิดคอมเมนต์เนี่ยแบบ
อาใช่ๆ
ผู้ฟังเขาคอมเมนต์กลับมามันจะเป็น negative คืออันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเราฟังแล้ว
อาใช่
แต่มันจริงๆมากกว่าคอมเมนต์คือเราไม่เราเน้นไปที่คำถามคือให้เขาถามมาว่าดีกว่าว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหนหรือเขาอยากจะสอบถามเพิ่มเติมประเด็นไหนเราเนี้ยเราจะได้เตรียมการได้ว่า เราจะเห็นภาพแล้วว่าผู้ฟังที่แท้จริงที่เราจะไป present เนี่ยเขาก็จะมีคำถามในลักษณะใกล้เคียงกันตรงนี้เราจะได้เตรียมพร้อมได้นะครับ
อืม ตอนเอาตอนเซนเซตอนเซที่เซนเซยังทำงานยังไม่ได้เป็น expert เซนเซเคยแก้ปัญหายังไงบ้างแบบมีคำถามอะไรแปลกๆที่
อ๋อ
unpredictable บ้างไหมอะไร
うん。やらなきゃいけないのは、聞かれそうな質問を10個と、聞かれたら嫌だな、こういうのわからないなっていう質問10個。10個ずつ最低考えておく。で、わからないっていうことは、わからないってすぐ答えれるじゃない。
อืม
わからないことをちゃんと分かってる。でも、それは分かってるのか分からないのか、どっちかなってすごくファジーにしとくのが一番良くない。なんか聞かれた時にこのデータはあるから答えれる。このデータがあるから、このエビデンスがあるから問題ないって言えるんだけども、あ、それって想定外だな、考えてなかったなっていうのが来た時に、それは
อืม
อืม
考えてませんってすぐ答えられるかどうか、クイックに言えるかどうかの方がすごく大事。なんかこうずーっと、うーんってこうなんか考え込んじゃう方が良くないので、すみません、そこは今の時点では考えてなかったので、次回持ってきますっていうふうにすぐカウンターで答えてあげると、あ、この人は、クイックにコメントしてくれるから、信頼がおけるなっていうふうに思っちゃう。そこで一番やっちゃいけないのは、ごまかしたり、はぐらかしたり、なんか違うこと言うっていうのをやめた方がいいですね。
ก็คืออาจารย์เขาบอกว่าสมมติเราเตรียมคำถามไว้ครับก็มันจะมีว่าแบบ10คำเหมือน10คำถามที่เราคิดในใจว่าเอ้ยอันเนี้ยคือคำถามที่เรา
อืม
ตอบได้อีกอันนึงคือ10คำถามที่เราไม่สามารถตอบได้ถ้าเกิดเราสามารถแยกแยะตรงนี้ได้แล้วแต่ต้นนะครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าสมมติเขาถามในเรื่องที่เราไม่มี
ค่ะ อืม
evidence หรือว่าตอบไม่ได้เราก็ตอบได้เลยชัดเจนว่าเราตอบไม่ได้ตรงเนี้ยอาจารย์เขาบอกมันจะดีกว่า
อา อา อืม
ที่เราไปอ้างอยู่ต่อหน้าคนถามว่าเอ๊ยยังไงนะอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติเราเตรียมพร้อมเรารู้ว่า
อืม
แก๊งของคำถามชุดนี้เรารู้คำตอบอยู่แล้วถ้าเขาถามมาเราตอบได้อย่างมั่นยำเลยเพราะเรามีข้อมูลมีหลักฐานตรงนี้
อืม อืม
อีกชุดหนึ่งเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมหรือว่ามันไม่สามารถตอบได้เราก็ตอบเขาไปเลยว่าผมยังไม่ได้คิดมานะครับผมยังไม่ได้สำรวจ
อา อืม อืมๆ
เดี๋ยวจะเอามาตอบในรอบหน้าเป็นต้นถ้าเราเขาตอบชัดเจนตรงนี้ครับอาจารย์เขาเสริมว่า
อืม
ดีกว่าไปสิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือหนึ่งไปแก้ตัว หรือไปพยายามจะเบี่ยงประเด็นหรือว่าไปโกหก
อืม อืม
ตรงนี้ถ้าสามอย่างเนี้ยจะทำให้ไม่ดีครับประมาณนี้
อา